ดับเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดในโลก พร้อมชื่อประเทศเป็นภาษาไทย และบอกสิ่งที่ทำให้มันหวาดเสียวชัด หนึ่ง Texas Six Flags ประเทศสหรัฐอเมริกา สิ่งที่หวาดเสียวสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นความเร็วสูง และรถไฟเหาะที่สูง และชันมาก เช่นรถไฟเหาะไททันที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงและสูงถึง เจ็ดจุดห้า เมตร ทำให้รู้สึกเหมือนตกจากฟ้าแบบเสี่ยงชีวิตจริงๆ สอง Gyro Drop ประเทศเกาหลีใต้ สิ่งที่หวาดเสียวเครื่องเล่นตกฟรีที่สูงที่สุดในโลกสูงถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า เมตร ชั้นหมายเจ้าสามของตึก เมื่อผู้เล่นถูกปล่อยลงมาดิ่งด้วยความเร็วในกาสิกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความรู้สึกเหมือนตกลงมาจากตึกระฟ้าจริงๆทำให้ใจแทบหยุดเต้น สาม ประเทศสหราชอาณาจักร สิ่งที่หวาดเสียว เครื่องเล่นที่หมุนและโยกอย่างรุนแรงเหมือนโดนค้อนทุบทำให้เกิดแรงเหวี่ยงและการพลิกกลับ สามร้อยหกสิบ องศา ผู้เล่นจะรู้สึกรู้สึกเวียนหัวและเหมือนถูกตีอย่างหนัก I King Kong Ride สิ่งที่หวาดเสียว เครื่องเล่นแบบ ทรี ดี จำลองการต่อสู้กับ King Kong ยักษ์เอ่อเคลื่อนไหวแรงขึ้นลงซ้ายขวาอย่างสมจริง ทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในเหตุการณ์ตื่นเต้นกับสัตว์ยักษ์จริงๆ ห้า Viking Ship ประเทศหลายประเทศทั่วโลก เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ไทย สิ่งที่หวาดเสียว เครื่องเล่นที่จำลองเรือไวกิ้งที่แกว่งไปมาอย่างรุนแรง ราวกับกำลังแล่นอยู่บนคลื่นทะเลสูง ผู้เล่นจะรู้สึกเหมือนเรือจะพลิกคว่ำตลอดเวลา ทำให้เสียวสันหลังสุดเจน จะ